ระหว่างวันที่ 5-15 มีนาคม 2568 ณ ห้องช่อยูงทองชั้น 2 อาคารคณะวิทยาการจัดการ คณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ได้จัดการประชุมวิพากษ์หลักสูตรของคณะวิทยาการจัดการจำนวน 4 หลักสูตร ในรูปแบบของการวิพากษ์ระบบ Hybrid Meeting โดยภายหลังเสร็จสิ้นการวิพากษ์ในหลักสูตรของคณะวิทยาการจัดการ จะได้หลักสูตรที่มีมาตรฐาน มีความทันสมัย และมีความสอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน โดยมีผู้ทรงคุณวุฒิจากหน่วยงานภายนอกให้เกียรติร่วมวิพากษ์หลักสูตรสำหรับการวิพากษ์หลักสูตรในครั้งนี้มีกำหนดจัดขึ้นเป็นระยะเวลา 4 วัน คือในระหว่างวันที่ 5 6 13 และ 15 มีนาคม 2568 โดยในวันที่ 5 มีนาคม 2568 เป็นการวิพากษ์ในหลักสูตรของสาขาวิชาบริหารธุรกิจ วันที่ 6 มีนาคม 2568 เป็นการวิพากษ์หลักสูตรของสาขาวิชานิเทศศาสตร์ดิจิทัล วันที่ 13 มีนาคม 2568 เป็นการวิพากษ์หลักสูตรของสาขาวิชาการบัญชี และในวันที่ 15 มีนาคม 2568 เป็นการวิพากษ์หลักสูตรของสาขาวิชาการท่องเที่ยวและธุรกิจบริการ